เขาจะสร้างเรื่องปลอมขึ้นมาเป็นเรื่องมโนอ่ะเป็นเรื่องแบบ fake นะครับแล้วก็จะโพสต์ทาง story ซึ่งทุกคนก็รู้ว่า story ไอ จี เนี่ยคุณโพสต์เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงมันลบนะครับและที่สำคัญไม่มีใครรู้ว่าคอลีนเนี่ยบล็อกทุกคนไม่ให้เห็น ยกเว้นคนเดียวนั่นก็คือรีเบคก้าวาร์ดี้หมายความว่าหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเรื่องเหล่านี้หลุดไปถึงสื่อซึ่งก็คือเอาเจาะจงก็คือเดอะซันอีกเนี่ยเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาหรืออะไรก็ตามที่เขาโพสต์เนี่ยคนเดียวเลยครับที่จะรู้เรื่องนี้ก็คือรีเบคก้า สวัสดีครับ ฟุตบอล Story by Sunday นะครับเรื่องราวฟุตบอลสนุกๆที่นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องนอกสนามฟุตบอลนิดหน่อยนะครับก็เป็นถือว่าเป็นคดีดังละมันเป็น trivial หรือว่าแบบมโนสาเล่สเพเหระไม่ได้มีความหมายจริงจังแต่ว่ามันก็เป็นข่าวดังนะครับนั่นก็คือเรื่องที่สื่ออังกฤษเนี่ยเล่นคำนะครับใช้คำว่า Wagatha Christie นะครับคำนี้แยกออกมาเป็นสองคำนะครับก็คือ ดับเบิลยู เอ จี นะครับก็คือ WAG ที่แปลว่า wife and girlfriends นะครับก็คือเมียหรือว่าแฟนสาวของนักฟุตบอลนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออากาธาคริสตี้นะครับซึ่งก็เป็นชื่อของยอดนักเขียนนวนิยายเชิงสืบสวนสอบสวนชื่อดังนะครับที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็เป็นผู้ให้กำเนิดตัวละครอย่างเออร์คูปัวโรหรือว่าป้ามาเปิลนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเขาเอาสองคำนี้มารวมกันเนื่องจากว่ามันเป็นคดีที่เกี่ยวกับการล้วงนะครับการสืบสวนสอบสวนค้นหาความจริงกันนะครับเป็นคดีฉาวนะครับความขัดแย้งระหว่าง เมียนักเตะสองคนนะครับภรรยาของนักเตะสองคนชื่อดังนั่นก็คือคอรินรูนี่ภรรยาของเวย์นรูนี่และรีเบคก้าวาร์ดี้ภรรยาของเจมี่วาร์ดี้นั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะรับทราบเรื่องราวคร่าวๆมาแล้วบ้างนะครับเนื่องจากวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับทางศาลของอังกฤษเนี่ยได้มีการตัดสินแล้วว่าให้ทางคอลินรูนี่เนี่ยเป็นฝ่ายชนะคดีนะครับเรื่องนี้เริ่มต้นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องนี้เริ่มต้นในวันที่ เก้า ตุลาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับตอนนั้นเนี่ยอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะครับคอลินรูนี่ก็โพสต์ทาง Instagram ที่เป็นสาธารณะของเธอนะครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์โน่นนี่นั่นเรื่องราวของฉันเนี่ยใน Instagram แบบ private ในส่วนตัวเนี่ยถูกเอาไปเปิดเผยทางสื่อต่างๆนะครับโดยเฉพาะ The Sun แล้วก็ฉันพยายามหาอยู่นานว่าใครเนี่ยเป็นคนทำสุดท้ายด้วยวิธีการบล็อกทุกคนนะครับแล้วก็ให้เหลือเพียงคนที่ฉันสงสัยเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เห็นเรื่องราวที่ฉันโพสต์ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเรื่องราวนี้ก็หลุดออกไปยัง The Sun นะครับและสุดท้ายฉันค้นพบแล้วว่าคนคนนั้นก็คือแล้วก็ลงท้ายนะครับรีเบคก้าวาร์ดี้ account นะครับหรือว่า account Instagram ของรีเบคก้าวาร์ดี้โอ้โหตอนนั้นทุกคนแบบตะลึงเลยที่เจอข่าวเนี่ยเจอโพสต์เนี่ยเพราะว่านี่มันคือการแบบกล่าวหารุนแรงมากว่ารีเบคก้าวาร์ดี้เนี่ยเป็นคนไม่ดีนะครับพูดตรงๆเลยนะครับซึ่งเมื่อเรื่องนี้หลุดออกไปสู่สาธารณะข่าวเล่นกันนะครับรีเบคก้าวาร์ดี้ก็ไม่ไม่ยอมสิครับอยู่ดีคุณมากล่าวหาฉันว่าเป็นคนเอาเรื่องของคุณไปเปิดเผยกับสื่อกับเดอะซันอะไรได้ยังไงนะครับ รีเบคก้าวาร์ดี้ก็เลยไม่ยอมครับสุดท้ายคุยกันไปกันมาครับรีเบคก้าวาร์ดี้บอกว่าฉันจะฟ้องศาลในข้อหาหมิ่นประมาทคอรินรูนี่หมิ่นประมาทฉันขึ้นศาลนะครับทีนี้เรื่องมันก็เลยยาวนะครับผมจะเล่าต้นตอก่อนนะครับเรื่องมันก็คือว่าจริงๆคอรินรูนี่เนี่ยเขามี Account เนี่ยเป็นแบบ private account ก็คือหมายความว่าไม่ใช่ใครจะไปกด follow ได้แบบมั่วซั่วนะครับใน Instagram ก็จะมีเขาจะกดรับเพียงแค่เพื่อนและครอบครัวเท่านั้นเขาบอกว่าในกลุ่มนี้มีอยู่ประมาณเพียงแค่สองร้อยห้าสิบคนแล้วก็ รีเบคก้า วาร์ดี้เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับอยู่ในกลุ่มใกล้ชิดในในกลุ่มเพื่อนของเขาด้วยจริงๆแล้วเนี่ยรีเบคก้า วาร์ดี้ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกับทางคอลีนนะครับเป็นเป็นเพียงแค่เจอกันตามแมตช์ที่ทีมชาติอังกฤษแข่งอะหรือว่าตามทัวร์นาเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเป็นพวก WAG อะก็คือ WAG ก็คืออย่างที่บอกก็คือภรรยาแล้วก็แฟนๆนักนักเตะเนี่ยก็ได้ไปนั่งอยู่ด้วยไปนั่งเชียร์ก็ทำความรู้จักกันอาจจะขอ follow Instagram Instagram อะไรกันก็ว่ากันไปนะครับทีนี้เนี่ยเรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตอนนั้นเนี่ยรูนี่เวนรูนี่นะครับไปเมาแล้วขับแล้วก็โอ้โหโดนขึ้นศาลโดนอะไรมากแล้วทางคอลีนเนี่ยเขาก็โพสต์ใน Instagram แบบส่วนตัวของเขานะครับใน private เนี่ยแล้วก็บ่นโอ้โหเซ็งอะไรเงี้ยสุดท้ายก็พาลูกหอบลูกหอบเต้าไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่ก่อนคือส่อแววถึงขั้นจะเลิกกันเลยนะครับตอนนั้นน่ะพยายามหาทางออกกันพยายามคุยกันนะครับแล้วคอลีนก็บอกว่ารีเบคก้าเนี่ยเขามาติดต่อหลังไมค์ ดี เอ็ม มาโอ้เธอเป็นไงบ้างมาอยู่บ้านฉันได้นะช่วงนี้มีปัญหาอะไรเงี้ยแต่ว่าคอลีนก็มาเอะใจเออเขาก็นิสัยดีนะแต่ว่าจริงๆกูก็ไม่ได้สนิทกับมึงขนาดนั้นนะมึงมาเสนอตัว over the board แบบเวอร์เกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือหนึ่งละแล้วเรื่องนี้ก็ถูกเอาไปเผยแพร่ให้กับทาง The Sun นะครับกลายเป็นว่าคอลินก็งงว่ามันอยู่ใน Instagram ส่วนตัวทำไมเรื่องที่ว่าเขาหอบลูกหอบเต้าไปอยู่กับบ้านพ่อแม่เนี่ยถึงได้ไปหยุดหลุดไปอยู่ The Sun ได้อะไรเงี้ยมีรูปมีรูปอะไรที่เขาโพสต์นะครับ เสร็จปุ๊บเวลาต่อมาก็คือเวลูนี่เนี่ยไปเล่นที่อเมริกาใช่ไหมครับกับ ดี ซี United ตอนปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นเนี่ยเหมือนรถไปเฉี่ยวอะรถของคอลีนที่ขับเนี่ย ซี อาร์ วี ไปมันไปเฉี่ยวนะครับที่ที่อเมริกาแล้วก็จริงมันเป็นแผนนิดเดียวแหละแล้วก็เรื่องนี้ก็ถูกเอาไปลงใน The Sun อีกนะครับแบบโอ้โหตีข่าวใหญ่โตคอลีนก็บอกเฮ้ยมึงสองครั้งแล้วนะใครวะที่แบบมาทำแบบนี้เพราะว่าไอ้เรื่องนี้ที่เขาโพสต์เนี่ยคนที่รู้มีเพียงแค่คนใน Instagram ส่วนตัวไม่เกินสองร้อยห้าสิบคนเท่านั้นเองนะครับทำให้คอลีเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยเซ็งมากเพราะว่าไม่เพื่อนก็ครอบครัวที่เอาเรื่องแบบนี้ไปเผยแพร่ซึ่งโหคนกันเองอ่ะมาทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะซึ่งการที่เขารับมาอยู่ในในวงของเขาเนี่ยแสดงว่าเขาต้องค่อนข้างให้ความไว้วางใจอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ผิดหวังแต่ว่าเขาบอกว่าเขาพยายามจะหาทางว่ามันต้องมีใครสักคนอะไรเงี้ยก็พยายามโพสต์ลอยๆเหมือนแบบเอ้ยอย่านะมันกูอย่าให้กูรู้นะอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันอย่าทำอย่างนี้นะคนรู้จักกันทำงี้นะอะไรเงี้ยนะครับแล้วรีเบคก้าวาร์ดี้ก็มาโพสต์บอกเอ้ยนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยคอลีเริ่มสงสัยนะครับเริ่มสงสัยแล้วนะครับเริ่มสงสัยเอ๊ะรีเบคก้าวาร์ดี้มันมันแปลกๆอ่ะการโพสต์การอะไรมันน่าแปลกๆมันน่าสงสัยแล้วอะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้นมาดูเหมือนว่าทางรีเบคก้าก็เลยเหมือนรู้ตัวว่าตัวเองอาจจะโดนสงสัยก็เลยหยุดไปก่อนนะครับแล้วก็การที่เอาเรื่องราวมาเผยแพร่เนี่ยมันหายไปเป็นเป็นปีกว่าเลยปีกว่าเลยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยมันมามันกลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือว่าคอลีนเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันทำแม่งทำแม่งก็เลยเอ่อที่ที่คอลีนกลับมาแบบเอาใจใส่กับเรื่องนี้เพราะว่าตอนที่อยู่อเมริกาเนี่ยคอลีนบอกว่าเขาคิดถึงบ้าน homesick แล้วก็แบบร้องไห้เกือบทุกวันเลยนะครับก็เลยแบบนอยอ่ะนอยนอยเสร็จไม่ไม่มีอะไรทำนะครับก็เปิด Instagram เดิมๆอ่ะแล้วก็ครุ่นคิดถึงเรื่องเดิมๆแม่งใครมันมาทำกูตอนนั้นวะนะครับ แล้วก็ไล่ดูรายชื่อทีละคนทีละคนไม่เกินสองร้อยห้าสิบคนนะครับ ดูรายชื่อทีละคนทีละคนว่าเอ๊ะใครมันน่าจะเป็นไปได้ มาเอะเอารีเบคก้าวาร์ดี้ครับสุดท้ายวิธีการของคอลีนซึ่งเขาเรียกว่า sting operation นะครับหรือว่าปฏิบัติการตอบโต้กลับนั่นเองนะครับคอลีนเขาเรียกของเขานะครับเขาบอกว่าเขาจะโพสต์เขาจะสร้างเขาแล้วเขาจะเขาบอกว่าเขาจะจดในโน้ตบุ๊กนะครับเป็นเป็นสมุดจดซึ่งเขาติดโน้ตบุ๊กมากเขาจะติดสมุดจดมากนะครับเรื่องราวเหล่านี้จะไม่มีใครรู้เลยยกเว้นตัวเขาคนเดียวเขาจะสร้างเรื่องปลอมขึ้นมาเป็นเรื่องมโนอ่ะเป็นเรื่องแบบ fake นะครับแล้วก็จะโพสต์ทาง story ซึ่งทุกคนก็รู้ว่า story ไอ จี เนี่ยคุณโพสต์เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงมันลบนะครับและที่สำคัญไม่มีใครรู้ว่าคอลีนเนี่ยบล็อกทุกคนไม่ให้เห็น ยกเว้นคนเดียวนั่นก็คือรีเบคก้าวาร์ดี้หมายความว่าหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเรื่องเหล่านี้หลุดไปถึงสื่อซึ่งก็คือเอาเจาะจงก็คือเดอะซันอีกเนี่ยเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาหรืออะไรก็ตามที่เขาโพสต์เนี่ยคนเดียวเลยครับที่จะรู้เรื่องนี้ก็คือรีเบคก้าเพราะว่าเขาบล็อกทุกคนไม่เห็นเนี่ยมีรีเบคก้าวาร์ดี้คนเดียวที่เห็นได้นะครับสุดท้ายมันจริงครับเขาโพสต์เรื่องว่าเขาจะไปเม็กซิโกไปเหมือนไปเลือกเพศลูกอ่ะเหมือนจะมีลูกอีกคนกำลังตั้งท้องเอ๊ะจะมีลูกชายมาหมดแล้วอยากได้ลูกผู้หญิงอะไรเงี้ยจะไปเลือกเพศลูกจ่าย แปดพัน ปอนด์อ่ะมีเรื่องน้ำท่วมบ้านที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยประมาณ เจ็ดแปด เรื่องเรื่องเหล่านี้ก็รั่วไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับสุดท้ายจนในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า นั่นแหละที่เขามั่นใจก็เลยโพสต์มาว่ารีเบคก้าวาร์ดี้แน่นอนนะครับรีเบคก้าวาร์ดี้ account ก็คือ account ของรีเบคก้าวาร์ดี้นะครับทีนี้อย่างที่บอกว่าพอตอนที่คอลีนโพสต์ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเรื่องมันมันไปใหญ่โตแล้วนะครับเรื่องมันไปถึงชั้นศาลแล้วสุดท้ายก็เรื่องไปถึงชั้นศาลนะครับปรากฏว่าอะไรปรากฏว่าก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนเพราะว่าทีเนี้ยความซวยมันจะกลับมาอยู่ที่คอลีนนะครับเขาบอกว่าเมื่อโดนฟ้องหมิ่นประมาทแบบนี้คอลีนจะเป็นหน้าที่ของคอลีนและทีมงานแล้วที่จะต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้ว่าคำกล่าวอ้างของเธอนั้นเป็นความจริงคำกล่าวอ้างที่ว่า Account ของรีเบคก้าวาร์ดี้เนี่ยเป็นคนเอาเรื่องของเธอไปเผยแพร่ให้กับทาง The Sun จริงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งคนครับเป็นตัวละครอีกหนึ่งคนที่สามารถ access หรือว่าเข้า login เข้าไปใน Account ของรีเบคก้าวาร์ดี้ได้คนคนนั้นก็คือ แคโรไลน์วัตนะครับคนนี้คือใครครับคนนี้คือ agent นะครับหรือว่าเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นตัวแทนเป็น agent นะครับของรีเบคก้าวาร์ดี้นั่นเองครับเท่ากับว่า Account ของรีเบคก้าเนี่ยมีคนเข้าถึงได้สองคนคือหนึ่งตัวรีเบคก้าเองและสองแคโรไลน์วัตนะครับทีนี้เนี่ยพอมันถูกพิสูจน์มันถูกค้นไปค้นมาเรื่อยๆปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาขึ้นศาลเนี่ยก็ต้องเรียกแคโรไลน์วัตมาขึ้นศาลแคโรไลน์วัตอ้างเรื่องสุขภาพช่องปากไม่สามารถมาให้ปากคำได้แล้วก็โทรศัพท์ของเธอที่จะต้องมีการนำมาเพื่อดูว่ามีหลักถงหลักฐานอะไรไหมปรากฏว่าเธอทำหล่นในทะเลที่นอร์ซีทะเลเหนือครับอ้างว่าไปพักผ่อนกับครอบครัวแล้วมันตกลงไปในน้ำโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าเอาสรุปก็คือว่าหลังจากที่มีการไต่สวนสอบสวนแล้วก็มีการพิจารณาที่ท่าทีหรือว่าการให้ปากคำของแต่ละฝ่ายเนี่ยศาลเนี่ยมองว่าแคโรไลน์วัตเนี่ยคุณเนี่ยตั้งใจเอาโทรศัพท์ไปทิ้งน้ำนะครับเพื่อเป็นการทำลายหลักฐานโน่นนี่นั่นนะครับแต่ว่ามันก็มีสามารถกู้หรือว่าไปหา WhatsApp นะครับเป็นการคุยระหว่างรีเบคก้ากับทางแคโรไลน์มาได้หลายๆเรื่องเลยนะครับทั้งที่ นินทาเรื่องของคอลีนด่าคอลีนว่าเป็น bitch อะไรเงี้ยนะครับเหมือนแบบอย่างตัวแสบอะไรเงี้ยอะไรต่างๆนานารวมถึงมีการช่วงหนึ่งที่อ้างกันถึงว่าเออฉันน่าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเดอะซันตั้งนานแล้วนะน่าจะเอาเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ไปพูดกับสื่อโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีบทสนทนาที่แสดงเห็นว่ารีเบคก้ากับทางแคโรไลน์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบเอาเรื่องราวไปเผยแพร่กับสื่อครับเช่นมีการนินทาเรื่องของนักเตะที่เลสเตอร์เรื่องของริยัดมาเลสอะไรเงี้ย นินทาเรื่องของแดนนี่ดิงวอเตอร์ที่เมาแล้วขับรถไปชนโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาแล้วก็เรื่องนี้เออฉันน่าจะเอาไปบอกสื่อตั้งนานแล้วโน่นนี่นั่นนะครับคือทางทนายของคอลีนเนี่ยนะครับชื่อว่าเดวิดเชอร์บอนนะครับคนนี้เขาเก่งครับเคยเป็นทนายให้กับเจ้าหญิงไดอาน่านะครับมีแกนมาเคิลจอห์นนี่เดฟอ่ะเขาเคยเป็นทนายให้คนดังและเก่งนะครับเขามองว่าเขาอ้างกับศาลให้ศาลเห็นภาพรวมว่าต่อให้รีเบคก้าเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำเองแต่ว่ามันก็คือมันต้องพูดถึงความรับผิดชอบร่วมนะครับความผิดมันก็พอกันนั่นแหละเหมือนแบบว่าทางรีเบคก้าเนี่ยซื้อปืนซื้อกระสุนแล้วสั่งให้ทางแคโรไลน์วัตเนี่ยไปเป็นคนยิงเหยื่อทำนองนั้นเลยนะครับคุณก็ต้องมารับผิดชอบด้วยกันคือจริงๆแล้วเนี่ยรีเบคก้าอาจจะไม่ได้เป็นตัวของเขาเองเนี่ยไปพูดกับสื่อนะครับแต่แคโรไลน์วัตที่รู้เรื่องทุกอย่างนะครับเป็นคนเอาเรื่องเนี้ย ไปบอกกับสื่อคือมีการเมาส์กันแล้วก็เข้าถึง Instagram เหมือนได้สามารถเข้าถึง Instagram ได้เหมือนกันครับแล้วเอาเรื่องนี้ไปบอกกับสื่อนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือว่ามันมีอีกหลาย ๆ เรื่องครับที่สอให้เห็นว่ารีเบคก้าวาร์ดี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่พยายามจะมีชื่อเสียงนะครับทางทีมงานของคอลีนเนี่ยต้องปูให้ให้ศาลเห็นว่านี่คือนิสัยนะครับของรีเบคก้าวาร์ดี้นะครับโอ้พยายามจะมีชื่อเสียงพยายามจะเอาเรื่องราวลับๆมาขายนู่นนี่นั่นต่างๆ มากมายครับมีเรื่องของแคมป์ทีมชาติอังกฤษด้วยอะไรมากมายเลยที่เหมือนกับว่ารีเบคก้าวาร์ดี้เนี่ยเป็นคนที่เอามาเผยแพร่กับสื่ออะไรว่าง่ายๆทำนองนั้นนะครับแล้วตัวของเธอเองเนี่ยค่อนข้างสนิทกับ The Sun นะครับเคยเขียนคอลัมน์ใน The Sun นะครับสนิทกับนักข่าวที่ชื่อว่าแดนนี่ฮอลส์อะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับสุดท้ายศาลก็เลยตัดสินนะครับว่าให้คอลีนเป็นฝ่ายชนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยในตอนที่ก่อนที่จะไปขึ้นศาลเนี่ยนะครับก่อนที่เรื่องมันจะลงเอยอย่างชัดเจนเนี่ยคอลีนเนี่ยเคยโพสต์เตือนไว้แล้ว don't play play games with the girl who play it better นะครับอย่าเล่นเกมกับคนที่เล่นได้ดีกว่านะครับหรือถ้าเป็นภาษาไทยบ้านๆก็คือมึงเล่นผิดคนแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็รีเบคก้าวาร์ดี้ก็เล่นผิดคนจริงๆนะครับสุดท้ายครับศาลก็ตัดสินให้ทางคอลีน รูนี่ชนะครับรีเบคก้าวาร์ดี้ก็เลยต้องมีหน้าที่ในการจ่ายค่าทนงทนายทั้งหมดแล้วก็ที่แน่ๆคือเธอเสื่อมเสียชื่อเสียงค่อนข้างเยอะมากๆนะครับและถ้าคุณดูภาพของทางคอลีนเนี่ยเธอมาบอกเลยว่าเธออยากให้เรื่องนี้จบไม่ต้องขึ้นถึงศาลแล้วแต่รีเบคก้าเนี่ยดันเอาเรื่องขึ้นศาลมันทำให้เธอเองก็ต้องต้องต้องสู้ในชั้นศาลนะครับและในที่สุดก็เรื่องราวก็มาถึงตรงนี้เพราะบอกว่าในที่สุดแล้วมันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อตัวฉันหรือว่าตัวของเบกกี้เลยก็คือรีเบคก้าเลยนะครับในการที่จะทำแบบนี้เงินส่วนนี้ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ที่เราสู้มาโดยตลอดควรจะเอาไปช่วยเหลือในส่วนอื่นมากกว่าเช่นเกี่ยวกับเรื่องของ pandemic ตอน โรคระบาดโควิดโควิดอะไรเงี้ยโอ้โหสวยไปอีกนะครับนางพญาไปอีกนะครับคือเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบนะครับของคอลีน รูนี่ในคดีที่เรียกว่าวากาธาคริสตี้นั่นเองนะครับและก็พิสูจน์อีกครั้งว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับนักฟุตบอลหลายๆคนที่มีภรรยามีแฟนเนี่ยเมียหรือแฟนเนี่ยทำเสียเรื่องมานักต่อนักแล้วนะครับก็นี่เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากอาจจะไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลโดยตรงแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่สื่อเล่นอยู่ในตอนนี้ก็นำมาเล่าให้รับชมรับฟังกันนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับให้กับ Channel Football Story by Sunday ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนกันเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวดูว่ามีเรื่องราวอะไรอีกน่าสนใจมาเล่าให้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ